เพื่อนๆที่วางแผนจะไปบาหลีครั้งแรก คงแอบหวั่นๆเรื่องตม.กันอยู่ใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะ ฉันเพิ่งกลับมาสดๆร้อนๆ จะมาเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกเลย ว่าตม.ที่บาหลีเนี่ยน่ารักแค่ไหน และต้องเตรียมอะไรบ้าง ไปฟังกันเลย ก่อนอื่นเลยนะ หลายคนชอบถามว่าตม.เขาจะถามเยอะไหม จากประสบการณ์ของฉันนะ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ตม.ที่บาหลีเขาใจดีมาก ไม่ค่อยถามอะไรจุกจิกเลยล่ะ คือเดินไปถึง ยื่นพาสปอร์ต มองกล้อง จบผ่านฉลุย บางคนถึงขั้นแบบว่า "เอ๊ะ เรียบร้อยแล้วเหรอ?" คือเร็วมากจริงๆ ยิ่งถ้าช่วงที่คนเยอะๆนะ เขาจะรีบๆเลย ไม่ได้มาซักไซ้ไล่เลียงอะไรเลยจ้า แต่มันก็มีบ้างนะที่เขาจะสุ่มถาม อันนี้แล้วแต่ดวงเลยจ้า บางคนก็อาจจะโดนถามแค่ว่า มากี่วัน แค่นี้เลยสั้นๆ ง่าย ๆ แต่บางคนก็อาจจะโดนถามเยอะหน่อย เช่น ไปทำอะไร มากับใคร แฟนเป็นคนออสเตรเลียหรอ มาอยู่ที่นี่หรือมาเที่ยว อุ้ย ถามเยอะจนเมื่อยก็มีนะ บางทีถึงขั้นขอเปิดกระเป๋าค้นก็มีเหมือนกัน แต่นั่นก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะ ก็แค่ให้ความร่วมมือ เขาก็ทำงานของเขาแหละเนอะ แล้วที่สงสัยกันว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง สำคัญเลยคือ แผนการเที่ยวที่พักและตั๋วเครื่องบินขากลับ อันนี้คือพื้นฐานที่ควรมีติดตัวไว้อยู่แล้วนะ เผื่อเขาขอดู แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยขอดูหรอกนะ ทีเด็ดที่ต้องเตรียมเลยคือ การกรอก Custom Declaration หรือใบศุลกากรออนไลน์นั่นแหละ อันนี้สำคัญมาก ต้องกรอกทุกคนนะ แนะนำให้กรอกล่วงหน้าไปเลยสัก 1-2 วันก่อนเดินทาง สะดวกสุดๆ แต่ถ้าใครลืมหรือไม่ได้กรอกไปก่อน ไม่ต้องตกใจนะ บนเครื่องบินก่อนเครื่องลง แอร์โฮสเตสเขาจะให้สแกน QR code เพื่อกรอกได้ง่ายๆเลยจ้า ไม่ต้องไปวุ่นวายหาเองนะ และอีกหนึ่งอย่างที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้คือ Auto Gate ที่สนามบินบาหลีเนี่ย คือสะดวกสบายสุดๆ ไม่ต้องไปต่อคิวตม.ให้เมื่อยตุ้ม แค่ไปสแกนพาสปอร์ตแล้วเดินผ่านไปได้เลย เขาจะมีป้ายให้สแกนอยู่ตรงเสากลางสนามบินตรงแถวตม.นั่นแหละ มองหาดีๆนะ แต่ถ้าสแกนไม่ได้หรือติดอะไร ก็ไปต่อแถวตม.ปกติได้เลยจ้า ส่วนใครที่ไปคนเดียว หรือนัดเจอเพื่อนหรือแฟนที่บาหลี แล้วกังวลว่าตม.จะถามเยอะไหม แนะนำให้เตรียมหลักฐานการทำงานติดตัวไปด้วย เผื่อในกรณีที่เขาสุ่มค้นกระเป๋า หรือถามรายละเอียดเยอะๆ เราจะได้มีหลักฐานยืนยันความบริสุทธิ์ใจของเราไงล่ะ สรุปเลยนะ ตม.บาหลีส่วนใหญ่น่ารักมากๆ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ขอแค่เตรียมเอกสารสำคัญสำคัญให้พร้อม แล้วก็ทำตัวสบายๆ แค่นี้ก็เที่ยวบาหลีได้อย่างสบายใจไร้กังวลแล้วจ้า เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปสนุกกับบาหลีกันเลยนะ